สำหรับคนที่กำลังจะซื้อ J คู่ 5 อยู่นะ EV เนี่ยดูคลิปนี้คุ้มแน่นอน ด้านขวาเป็นล้อขอบ 18 ด้านซ้ายขอบ 20พามาดูขอบ 20 ก่อนเลย สีขาวล้อขอบ 20 ครับ เป็นล้อลาย VF 033 แบบตรงรุ่นนะ ตรงรุ่นคือ5รู108 ไม่ได้ใส่อะแดปเตอร์ เพราะว่า J5 เนี่ยใส่อะแดปเตอร์ได้ไหมใส่ได้ แต่มันล้นมาก พอล้นปุ๊บ เราต้องมามีคิ้วล้อมีโป่งอะไรเยอะแยะ มันแก้เยอะเกินไป ก็เลยไม่แนะนำครับ ล้อตรงรุ่นมีทำครับ มี 3 ลาย 04 01 033 สวย ยางก็เป็นขอบ 20 นะ นี่ยางเบอร์เดียว J คู่ 6 เลย 265 50 20 Toyo AT3 งงดิใส่ได้ด้วยใส่ได้ครับ เลี้ยวติดไหมติดเหมือนกันแก้เหมือนกันนะก็คือแก้ซุ้มด้านหลังแก้ด้านหลังตรงนี้นิดนึง แก้ไม่เยอะครับ คือจะแก้น้อยกว่า J6 นะฮะเดี๋ยวผมลองเลี้ยวให้ดูด้วยติดนะนี่ ก็คือมีช่องว่างเหลือเฟือครับ สบายๆฮะ J คู่ 5 กับล้อขอบ 20 265 50 20 จริงๆไซส์เนี้ยมันใหญ่มากแต่ J5 ใส่ได้ซุ้มโคตรใหญ่ สวยงามนะครับลงตัวก็ดูเพรียวๆดูเป็นทรงสปอร์ตซึ่งจะต่างกับสีเขียวที่เป็นขอบ 18 ทั้ง 2 แนวทางเนี่ยคือ 20 เนี่ยที่ให้ดูก่อนว่ามันดูสปอร์ตมากนะครับดูแบบดูเพรียวมาก แล้วก็สิ่งที่จะได้คือจากการใส่ล้อใหญ่แบบนี้ใช่ diameter มันสูงขึ้นอ่ะความกว้างของล้อ clearance ใต้ท้องเนี่ยสูงจากเดิมจากที่สูงอยู่แล้วเนี่ย 17.4 นะที่เขาเคลมไว้นะฮะในคู่มือของรถ ตอนนี้ 26 เซน clearance นะจากแบตถึงพื้นโคตรสูง เพราะว่าโจทย์ของลูกค้าท่านนี้บอกว่าอยากได้พื้นใต้ท้องรถให้สูงขึ้นด้วยพี่นนท์แล้วก็คือเขาให้แฟนเขาใช้เขากลัวว่าไปเกยฟุตบาทไปปีนอะไรเงี้ยจะได้ไม่โดนแบตเขาให้ผู้หญิงใช้อ่ะเพราะอย่างแฟนผมเป็นผู้หญิงเนาะก็ใช้งานก็ไม่ค่อยระวังเนี่ยไม่ต้องระวังเลยลุยได้เลยยางก็ลุยได้เนาะความสูงที่เรายกขึ้นมาเนี่ยใช้เป็นโช้ค Profender รุ่น Fit Z มาพร้อมสปริงยกเซตเลยยกขึ้นมาได้โดยใช้อะแดปเตอร์เพิ่มหน้ามาพร้อมสปริงหลังมาพร้อมสปริงครบเซตข้างหลัง fitment สวยต่างจากหน้าประมาณเซนเดียวเองไม่ได้ต่างกันเยอะก็ได้ทรงแบบ Range Rover ป่ะเหมือน Range Rover ป่ะเหมือนมากสวยจัดนะแล้วก็คันนี้ทำพวกชุด wrap หลังคาด้านบนนี่นะหูกระจกนี่คาดลายข้าง J5 Autoglam นะฮะมือจับนี่หลังคาดำเนี่ยแล้วเรา wrap ไปเลยครึ่งคันจากเสาเอมถึงเสาหลังเลยไฟท้ายนี่ wrap เพิ่มไป ไฟหน้าด้วยนี่มาดูไฟหน้าไฟหน้าเราก็ wrap เพิ่มไปเห็นป่ะก็จะมีคาดคิ้วหน้าตรงนี้ให้ด้วยเพิ่มของแบรนด์ Y อันนี้คือใส่ชุดสเกิร์ตของแบรนด์ Y นะชุดกันชนหน้าชุดสเกิร์ตมีเว้าเซนเซอร์หลบให้อย่างดีครับไม่ต้องห่วงมีคิ้วล้อมีกาบข้างประตูชุดสเกิร์ต Y ก็จะมีชิ้นคิ้วล้อ1กาบประตูกับประตูหลังคิ้วล้อหลังกันชนหลังก็คือรอบคันอ่ะครบเซตของแบรนด์ Y หล่อเลยก็จะดูบึกบึนขึ้นดูแบบเท่ขึ้นกับล้อขอบ 20 ที่ดูเพรียวๆก็ดูลงตัวไปอีกแบบหนึ่งสำหรับสีขาวคันนี้อันนี้คือหนึ่งแนวทางอ่ะมาดูสีเขียวบ้างสีเขียวก็เป็นอีกหนึ่งคันนะที่เรายังไม่เคยถ่ายคลิปที่รีวิวว่าสีเขียวมาแต่งนี่คันแรกเลยเป็นสีเขียวที่ดูเท่นะดูแบบมาลงเหมือนรถทหาร feel ได้เท่อะกับชุดล้อนี่คันนี้ก็ใส่เป็นขอบ 18 นะอย่างคันนั้นมัน 20 ใช่ป่ะ diameter มันเท่ากันแล้วเพราะว่าสัดส่วนอ่ะ265คันนี้ 60คันนู้นมัน265 50ก็คือลดสัดส่วนจากที่มันเป็นขอบ 20 เหลือแค่ 18 ยางก็จะหนาถามว่าเลี้ยวติดไหมเหมือนกันก็จะมีช่องว่างให้อยู่สบายๆ ก็คือต้องแต่งซุ้มล้อเหมือนกันนะครับต้องแต่งทั้งคู่นะครับไม่ว่าจะเป็น 20 หรือ 18 ถ้าไม่แต่งเลยมันจะเป็นไซส์ 2 3 5 60 18อะไซส์ที่ผมเคยใส่สีเทาไปคันเดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้ดูคันนั้นอะไม่ต้องแต่งยกก็ได้ไม่ยกก็ได้นะครับก็คือได้เลยคันนี้ใส่ 2 5 60 ยังไงต้องแต่งซุ้มนิดนึงด้านหลังแต่แต่งน้อยกว่า J6 J6 ต้องเจียทิ้งอันนี้แค่พับหลบไปนะครับไม่ได้เยอะมากก็ได้ทรงแบบเนี่ยปะทรงลุยเทียบกับคันนู้นก็จะดูเป็นทรงแบบมันก็ลุยเหมือนกันแต่มันลุยแบบสปอร์ตสปอร์ตกับลุยแบบสายลุยจริงๆคือคนที่ขับรถสายลุยจะขับแต่ส่วนมากจะเป็นขอบ 18 เพราะขอบ 18 เวลาไปลุยในยางหนาๆมันจะหลบหินได้นึกออกไหมปล่อยลมอ่อนได้เยอะกว่าอะไรเงี้ยถ้าเป็นสายลุยนะพอเป็น 20 ปุ๊บก็ปล่อยได้เหมือนกันแต่อาจจะน้อยกว่านะฮะยางจะดูบางกว่ามันดูสปอร์ตกว่าแล้วกันเนาะคนละอารมณ์แล้วแต่ชอบก็คุ้มแน่นอนอย่างที่บอกมาดูคลิปนี้คลิปเดียวแล้วได้แนวทางไปทั้ง2แนวทางเลยก็สีเขียวใส่ชุดสเกิร์ตด้วยนี่ของ Y ครับครบเลยตูข้างคิ้วล้อเนาะแต่คันนี้ไม่ wrap มือจับเดิมแต่เพิ่มหูกระจกตัดหลังคาดำเข้าไปไฟไม่ได้ wrap นะไฟเดิมก็ได้อารมณ์แบบคนละแบบคันสีขาวก็จะแบบดูสปอร์ตกว่ามันคุมโทนหมดเลยเพราะลูกค้าอยากได้แบบนั้นนี่ชุดสเกิร์ตด้านหลังสวยงามคันนี้ล้อ VF 062ชุดโช้ค Profender เหมือนกันยกขึ้นมา2นิ้ว clearance อย่างที่บอกครับสูงขึ้นมา27เซนจากของเดิม17อะสูงปะล่ะ เท่ากันเลยเท่ากันทั้ง2คันไปกับความสูง diameter ล้อเนี่ย20 กับ 18 ที่เป็นไซส์265 60 กับ265 50 20เนี่ยความสูงเท่ากันเลยนะฮะใกล้เคียงกันเลยนี่คืออีกหนึ่งแนวทางสำหรับสีเขียวนี่คืออีกหนึ่งแนวทางสำหรับสีขาวขอบ 20 ดูไว้เป็นแนวทางอย่างที่บอกเนาะกำลังจะซื้อ J5 เนี่ยก็ให้ดูไว้เป็นทั้ง2แนวทางลุยได้เหมือนกันใช้งานได้จริงของคุณภาพที่เราจัดให้เนาะทั้งหมดเลยลองคอมเมนต์ดูชอบไม่ชอบยังไงนะหรืออยากให้เราทำคลิปอะไรก็ลองคอมเมนต์มาเช่นเคยครับชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิมสวัสดีครับ